สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง พ้อกันเดิกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จักว่าเดิกบ่เดิกดอกล่ะเนาะคำเว้าเว้าเว้าทายยามใดเว้าว่าเดิกก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เดิกอีหลี <laughs> สี่ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง เลิกงานมาสามเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้อง กับข้าวก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันคือเก่านั่นล่ะมื้อนี้ก็ได้ ปลากระป๋องพี่น้อง ปลากระป๋องบ่ทันได้เฮ็ดหยังดอกนี่ปลากระป๋องเพียวๆนี่ล่ะกระป๋องหนึ่งพี่น้อง กินข้าวกับปลากระป๋องเนาะมื้อนี้เนาะกับข้าวเหนียวนี่นึ่งให้ให้น้องสาวนึ่งไว้ให้ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเนาะยำปลากระป๋องแซ่บๆนี่ล่ะ เดี๋ยวข้อยสิพายำปลากระป๋องพี่น้อง ใส่ตะไคร้นี่ปลากระป๋อง หั่นตะไคร้ใส่พี่น้อง ใส่หลายๆเลยข้อยมัก เขาว่ามันหอมพี่น้อง ตะไคร้ยำปลากระป๋อง หอมแดงพี่น้อง หอมแดง ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่เบิดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเครื่อง เครื่องใส่หลายๆมันจั่งแซ่บ หมักพริกพี่น้องหมักพริกสด หั่นใส่โลดนี่พี่น้อง พริกสดจ้ะ <laughs> ยำสดๆนี่ล่ะมันจั่งแซ่บค่ะวะ พริกสดแล้วก็มะนาวเนาะพี่น้องเนาะ มะนาวหวดลงไปเลยพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะเรากับผงชูรสหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ หน่อยนึงหลายเติบ อันมันทั่วนี่ล่ะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงนะพี่น้องเนาะแมกกาเซฟ หน่อยนึงบ่ต้องหลายเด้อน้ำปลาเด้อมันสิเค็มเด้อ อันอันนั้นมันมีรสชาติอยู่แล้วอย่างก็ ปลากระป๋องมันมีรสชาติอยู่แล้วพี่น้องยำปลากระป๋อง สันดัวเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันบัดนี้ ยำปลากระป๋อง กินกับข้าวเหนียว เนี่ยพี่น้องยำสดๆโลดนี่กินนำกันมา บ่ได้เว้าหลายดอก นี่แหม ข้อยกินอันโลซ่าพี่น้องปลากระป๋องเขาว่ามันแซ่บดี โลซ่า ทันได้แล้วอยู่ ต้นหอมผักซีผักหอมปีพี่น้อง โรยลงไปจากน้อยนึง อันนี้คือเสร็จแล้วเด้อพี่น้องยำปลากระป๋อง มาเด้อกินข้าวนำข้อย <laughs> ง่ายบ่พี่น้อง ยำปลากระป๋องข้อย ตาแซ่บตาแซ่บแหม เสร็จเรียบร้อยกินข้าวนำกันมานี่ บ่เว้าหลายดอกหิว กองข้าวเหนียว ฮ้อนพี่น้อง มากินในห้องเอา <laughs> ฮ้อนฮ้อน กินอยู่ในห้อง เปิดแอร์กินเอาข้อย พี่น้องกินข้าวนำกันยำปลากระป๋องมา แซ่บเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยมื้อนี้ อืม หิวข้าว พี่น้องมาเด้อมาเด้อ เนื้อแน่นดีดีปลากระป๋อง ผักข้อยก็บ่มีหยังดอกข้อยลืมบอก นี่ มักแตงพี่น้อง แตงกวา อืม มักถั่วฝักยาว มักถั่วฝักยาวหน่วยละ กำละสิบห้าบาทได้สี่หน่วยพี่น้อง แพงหลาย หอมป้อม แล้วก็ต้นหอมพี่น้อง ถ้ามีอ่ะผัก กินข้าวนำกันมา รอบดึก รอบดึกพี่น้อง ข้อยบอกน้องสั่งไมค์ให้ข้อยมันก็บ่สั่งให้ข้อยพี่น้อง ยามเว้ามันจั่งได้ยินเสียงดังเนาะ มันบ่สั่งให้ข้อยจักเทื่อนี่ หิว ข้าวถูกแอร์แล้วมันสิแข็งพี่น้อง มันเป็นเย็นเย็น ย้านมันแข็ง พี่น้องข้อยว่าซดเอาแซ่บกว่า คำใหญ่ๆโลด หมักพริกข้อยบ่โดนหมักพริกนะข้อยจ้ำเอา พี่น้องเอ้ยหิวข้าว ตักเครื่องกินหลายๆโลดจั่งแซ่บ ยำปลากระป๋อง พี่น้องมา หิว ผู้ใดบ่ได้กินข้าวก็มาเด้อพี่น้องเด้อ คำข้าวข่อย แบ่งกันมันใหญ่โพด พี่น้องแซ่บแซ่บ บ่ค่อยได้ยำกิน ใส่ตะไคร้หลายๆ หิว พี่น้องเอ้ยข้อยหิวข้าว ข้อยหิวข้าว อย่างคักเลย แซ่บครับ ยำปลากระป๋อง เบิดล่ะพี่น้อง อิ่ม <laughs> พี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว รอดตายแล้วข่อย <laughs> อย่างแซ่บเลยพี่น้อง มื้อนี้พามากินยำปลากระป๋องเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะข้อยก็ยำแบบนี้ล่ะ ยำแบบง่ายๆนี่ล่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยมันจั่งแซ่บ เกลี้ยงมินลินพี่น้อง คลิปนี้ข้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พอได้มาหากันเมื่อวานนี้ข้อยบ่ได้มา หัวก็สิมามื้อนี้ล่ะข้อยข้อยคาแต่ศูนย์ให้หมออยู่ข้อยก็เลยบ่ได้มาหาพี่หาน้อง หัวก็สิหายไข้พี่น้องข้อยละย้านย้านข้อยย้านข้อยเป็นโควิด มันบ่แม่นมันเป็นไข้หวัดซื่อๆพี่น้อง เนาะ <laughs> ย้านไว้ก่อนกระต่ายตื่นตูม โอ้ย คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน กินข้าวแล้วข้อยก็สิขอตัวลาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย